แผนกว่านเงี้ยก็มีเจ้โอ้แผนกว่านเงี้ย
ออยนะแผนกออย
เอาละครับตอนนี้เราจะ
วันนี้วันนี้รับหน้าที่อ่อยค่ะ
เรากำลังจะตึกแหครับแม่
มันก็ไม่ใครมากิน
โอ้ วันเราได้บอลอยู่ใต้เฮียน นะครับ
ของอะไรมาก
มาดูกันครับว่าสีใดตัวใหญ่ตัวน้อยซ้ำใด แผนกอ่อยก็อ่อยครับตอนนี้ครับ
มาเลย มันมันรู้หรอบอกมันขึ้นทางแล้ว
ถูแล้ว
ไม่ได้มากหรอกมันมาเอาออยมันมากมัน
นอนง่ายครับ ผลงาน
นอนไปเนี่ย
โอ้ระดับนี้เนาะ
นายพรานระวังเสือกนะครับเด้อเสียงใหญ่เด้อ
ของลงไปน้ำกัน ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิง
เอาแม่เจ้าของมันเกี่ยงกับบ่กินมันเนี่ยเอา
อ๋อไม่อยากตกกันนั่นน่ะว่า เอาไปได้เด้
ต้องไปที่ป้าบอกแล้ว ไม่ได้กินดอก มันไม่มัน
ถูแล้วมั้งอะไรบอกขึ้นน่ะ
นี่นี่นี่
บาดแรกว่านบาดแตก
กำลังจะแห่ครับนะเตะแห่ปลา
อันไหนเนี่ยยากมันเนี่ย เป็นไง
ช่วงนี้เป็นช่วงลุ้นครับ
วันมาน่ะ
ทำคำจะเริ่มมาตัว
เรื่องไง เรื่อง
ไอ้คนหล่อเลย
ไอ้คนหล่อลวง ซื้อนางกันเป็นแต่อีสานอินดี้
ไอ้สาร
เอาไปเบื้องหนังจ้ะมันนี่ เดี๋ยวพี่แจ๊ค
จ้า
ไปเบื้องหนังจ้ะ
ไปเบิ้งหนังมา
เรื่องอะไร หนังไทยจ้ะ
พี่มันบ่กินดอกมันบ่แม่นเจ้าของมันออย
หนังไทย
บ่มาจากโตเลยค่ะ พี่ค่ะยุบอย่าพัดออกมาเพีย
เจ้าของเพิ่นก็บ่เคยตกจักเทียนะเจ้าของมามือเดียวก็สิมาถึกปลาเพิ่นขึ้นกันเมื่อกี้แล้ว
อ๋อ
พี่ยุบอย่าค่ะพัดออกมาเพีย
โอ้
เจ้าของเจ้าของเพิ่นก็มีแต่ให้เงี้ยซื่อเด่น บ่เอาขึ้นกินจักเทียเด่น
แต่เจ้าของหายเป็นยุบยับยุบยับบัดเท่าหายจะมาลอยตกน้ำ ไปละ
มันมันนิ่งเลยครับ
นิ่งแล้วค่ะ
มันรู้แล้ว
อิ่ม แต่ผมขนาดนั้น
หลายดิ
ว่ามันเป็นที่แบบ มันมีการวานมันผมตกเนี่ยผมได้สองตัวเท่านั้นเอง
โอ้พาขนมปังค่ะ
ตัวที่สามนี่ยาก
ซอยบ่พอหานาที
เนี่ยแสดงว่า
คนหลายอยู่แต่บ่พอหานาทีก็ได้
เขาเริ่มพัฒนา แล้วเนาะ
แต่เรามองเนาะ
เอาแล้ว โอ้ยสุดยอดเลย
มีละจังสี่ละผมมาจังสี่ละได้
ครับน้ำมันจะไหนกี่ละ
มาถึงบาทแรกกันเนาะ
ไปจีบสาว ไปบ้านเฮียโซ่เขาโย่นเฮียลงทางมาเสียเขาหัวฟันอ่อนใจ
ว่าสิว่าสิโชว์เต็มที่อะที่
อยู่ทนายไพ่แย่อยู่
หลัง หลังหลังจากนั้นมากครับวานยังได้ก็เป็นจังสี่ละ
เออ
ขนาดเฮียฝรั่งมากกว่ายังวานกว่ายังวานไปเหล็กเปียดอีกนะ
โอเคกลมๆยุ่งกลาง
เออ รุ่นจานกินไง
อืม
ได้ไม่ได้มึนกิ๊บ
โอ้คันได้ก็แสดงว่าปลาไหลอะไป
โอ้ยเหมือนนักฝีมือ
รุ่นนะรุ่น บ่ได้จักโตดอกหนูอ่ะ
ได้ได้แล้วว่าแล้วแหของยัง
ที่เห็นยุกยักยุกยักเนี่ยค่ะลูกดัง
ดูเฮียติด
กับเพอะข้างล่าง
สงสาร
หิน
มันติดหิน
เดี๋ยวมาอยู่
เออผมไอสุดคนรอวะเนาะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
หินซีรีส์
นี่หรอกไปอะไรแล้ว
นะครับยึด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 ไตเงี้ยไม่เห็นเนี่ยดังจุบจับจุบจับอยู่
นะครับ
เห็นว่าเป็นเป็นปลากับหัวจักพวกมีเด้อ
มันเป็นทางไตกันนะ
เออ
ปีใหม่
ตกเทียแรกแล้วเทียสองเมื่อกี้นี่เดียว
บ่หมมตลาด
กลัวกลัว
บ่หมมตลาดคำให้ดอกหนูอ่ะ
กลัว ไตเงี้ยไหมครับ
โอ้ยยังปัจจุบันนี่
แต่ก็
พอแล้วทำนั่นก็พอแล้ว
พอได้ต้มเนาะ
อืม
เอาเออกดนี้เลยเนี่ย
พอได้ต้มส่ง
มาละ เอาอีกเจ๊เกีย
เอาว่าสั่งเอาหมองนี้มี
มามาถือนี่ให้เลยเนี่ย
มีน้ำบ่เนี่ย
จับเชือกนะ
ขึ้นไปแล้วครับน้ำเมื่อกี้
อืม
ตามไปยัง
เอามันคาดเชือก
มามามาผมจับเนี่ย เออไม่น่าเลยนะ
ได้ปะล่ะ
เอ๊ะ
แต่นี่มันได้
โอ้ย
มีการดูถูกเขาอีก
เออสุยายไปเลยเนาะ
เจอยายคุยครับแล้วงานแล้ว
เออ
ตายเลย
สุยายไปได้เนี่ยมันเราคุยทับเราเห็นว่าหนึ่ง
ย่าว่าย่าได้แต่ตัวใหญ่ๆพะนะ
ตายเลย
โอ้สมพรดอกห้าวานบ่ได้ตัวใหญ่พวกความ
ครับ
โหยายไปว่าตอน
ยายลงกินเบิด
เผาครับคุณยายกับต้ม
บ้านนี้มีเมาอยู่
ข้างแหม
ระวังตกนะพี่เก
ว่ามันข้างกันหรอก
ขาขวาเหยียบเหยียบตรงตรงตรงไม่ลูกเออ
ดีด้วยลูกนะ
ตกลงนี่มิตรปลาสบายล่ะ
ดูดกินยุ่มยับยุ่มยับ
อาหารร้อยเต็มเลย
ไปเฮ้ยแดกลูกว่ะ
เออ
ตุ้ยตุ้ย
สมกับเป็นคู่ดนตรีเยอะเว้ย
เป็นไงเป็นทีมเป็นไงเป็นทีม
วันเลยยานพันขา
ว้าย อาจารย์ดูปลาเหรอ ดูปลาเหรอครับ
ยังยังมาแรงยังมาแรงอันทีแล้วน้ำมันแห้งผมเป็นคนไปหรอก คอตัวต้องแข็ง
เจ้า
นอนตายอยู่ใต้ตีนเขา
อืม อืม มันมือยังได้เฮือติดต่อ
คือแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสีย
ขาดไม่ไม่
ของแท้
ไหนวะ
ปวดล่ะ บอกแล้วบ่ได้ฮือหยังได้นี่
มัน
พอพลาด
โอ้ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห
ถ้าลงนี่บาดแผล
บอกแล้ววะ
ไปแล้ว
นั่งนี่บาดแผล
ตัวบักใหญ่วะ
ปลาอะไร
ปลายังนะ
โอ้ย
บัว
ประเภทชนิดนี้เขาเรียกว่า
แตกยังยีแตกพุ่มหมดเลยไป
แต่ก็มีหม่องแลนออกเสียพุ่นแล้ว
เป็นอะไรของเรา
เอาปลดปลดขึ้นพอแล้วครับ
เป็นผู้เดียวไม่มา
นะครับวันนี้ก็ตกปลานะครับทุกคน
ผมก็บอกอยากกินไปดู
คลายเครียดกันครับ
อีกแล้วมันมีได้ปลาคออีกแล้ว
โอ้ยปลาคอใหญ่พร้อมกันแล้วนะ
งานระบาด
บ้านแตกย่างดีนะ กวมพอดีเลย
งูพอดี
เออ
บัดนี้ล่ะบัดเฮาสิได้บัดนี้ล่ะ
วันนี้เราจะได้เอาน้ำกินแล้วเนี่ย
ไม่มีต่อเดียวมีหลายต่ออยู่
เกิดต้นต้นขาเนาะ
มันจะของเฮียนวานเฮียเปลี่ยนมันสิบ่มีเฮเรานี่
มันดีแล้วแต่บ้านว่าเป็นคันว่าคันบ้านเป็นนี่มันจะเกลี้ยง
คนน่ะ เข้าจ้า
เจ้าสาพ่อแล้ว
เอาละ เอาละว่า ข้าวต้มอยู่ดอกต้มสดน้ำสมุนไพรหลายๆ
อืม
โอ้แม่นอยู่เสียน้ำ
สดน้ำกันแล้วดอก
ศาสนาสมุนไพรก็พอแล้ว
แล้วพี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวใส่เห็ดฟางใส่เห็ดอยู่ฟางเลยไร
เออ เออใส่เห็ดหลายๆเอา
มีแต่ปลาช่อนทั้งนั้นเลยค่ะ คุณอ่ะเต็ม ลงงงเลยเงี้ยง โตหน่อยตัวใหญ่เต็ม
มันเต็มเลยไร
จ้ะ ของก้อย
ต้องเผาไหม
ขาไปอินเดีย ต้มกับส่งขาจะน้อยเห็นแม่ทำไมใส่กางเกงขาดแบบนี้ ลูกสาวหนูมานางจกขาแม่แม่ทำไมกางเกงไม่ขาดอย่างนี้ทำไมไม่กล้าใส่
อืม
ลูกสาว
เรียกว่าแม่เป็นแบบไหนนี่ที
เออทำไมแม่ถึงกล้าใส่กางเกงขาดขนาดนี้นะลูกสาวหนู
โอเคโอเคครับสรุปแล้วก็ไม่ได้นะฮะทุกคน พี่แคบเดินไปฝั่งไหน นะ ระวังตกเด้
ไปอยู่จ้า
ได้เยอะครับ
น้องเกียรติ
หลายเยอะ
ยกไปไหมลูก
ยกไหวไหม
ยกไปเลย
ยกไปพูดเลยบ้านหน้าบ้านเลย
วนไปให้ไปให้ป้าฟ้าดูหน้าบ้านไป
ไป หน้าบ้านเลยไปเออ
โอ้ย เนาะตาลูกลูกมันเบากว่าเนาะ
โอเคครับนะครับก็สรุปว่าได้นิดหน่อยนะครับได้เฉพาะตอนแรกนะฮะ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ไปละเจอกันคลิปหน้า